สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ของยีหลาอุ๋งอิ๋งและก็ทุกๆท่านที่ได้เข้ามารับชมคลิปนี้ค่ะ พี่น้องป้าแขกไปเบิ่งหนังเรื่องคายอ้อฮอกกะมาค่ะป้าแขกไปผู้เดียวเพราะว่าป้าแขกอยู่ผู้เดียวเนาะค่ะบ่ได้อยู่กับลูกกับหลานค่ะพี่น้องไปก็ได้ประสบการณ์ตั้งแต่ก้าวเข้าโรงหนังเลยค่ะ เมื่อเกือบๆสามสิบปีที่ป้าแขกไปเบิ่งหนังเรื่องสุดท้ายเนาะค่ะพี่น้องค่ะตอนนั้นก็จะมีคนฉายไฟให้ย่างค่ะพี่น้องมื้อนี้ป้าแขกเข้าไปเขาปิดไฟแล้วค่ะกำลังฉายหนังตัวอย่างเนาะค่ะป้าแขกนี่เบิ่งไปบ่เป็นเลยค่ะพี่น้องเข้าไปในโรงหนังละมืดตึบเลยค่ะแล้วก็ลืมเบิ่งพร้อมค่ะว่าเจ้าของนั่งแถวใดค่ะพี่น้องจำได้ว่าเก้าอี้ตัวใดแต่ว่าจำบ่ได้ว่าเจ้าของนั่งแถวใดยืนตั้งหลักอยู่ตั้งโดนกว่าตาจะปรับแสงได้ค่ะพี่น้องนั่งไปก็ระแวงไปย้านไปนั่งที่ของผู้อื่นค่ะโอ้ยได้ประสบการณ์ตะเข้าโรงหนังเลยค่ะพี่น้องค่ะในรอบเกือบสามสิบปีค่ะที่นี่ที่ได้รับเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่อีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะเมื่อสามเกือบเกือบสามสิบปีที่แล้วไปเบิ่งหนังเรื่องสุดท้ายเนาะค่ะมื้อนี้ก็สิได้เริ่มนับหนึ่งใหม่อีกค่ะพี่น้องค่ะหลายๆคนเนาะค่ะที่เพิ่นได้เข้าโรงหนังเมื่อออกจากโรงหนังมาก็มียูทูบเบอร์หลายๆคนเนาะค่ะเข้าไปสัมภาษณ์ว่าประทับใจหยังกับหนังเรื่องคายอ้อเนาะค่ะแต่ละคนค่ะพี่น้องหลายๆคนก็ประทับใจคนละอย่างเนาะค่ะแต่ละคนก็ประทับใจบ่คือกันค่ะพี่น้องป้าแขกไปเบิ่งมาด้วยเจ้าของเองแล้วเนาะค่ะเพิ่นก็บอกว่าอย่าสิไปเชื่อไผจนกว่าจะได้เบิ่งค่ะพี่น้องค่ะพอป้าแขกไปเบิ่งแล้วก็เลยฮู้ค่ะฮู้อีหลีว่าคำที่เพิ่นบอกว่าอย่าสิเพิ่งเชื่อไผจนกว่าจะได้ไปเบิ่งเองค่ะพี่น้องเพราะว่าประสบการณ์ในความประทับใจของแต่ละคนขึ้นกับประสบการณ์ประสบการณ์ของแต่ละคนที่ผ่านมาค่ะพี่น้องค่ะหลายๆคนก็จะประทับใจต่างๆบ่คือกันค่ะพี่น้องคือป้าแขกนี่ป้าแขกก็ประทับใจอันนึงก็คือประทับใจที่อีหลาเนาะค่ะอีหลาแล้วก็บอมแปมแล้วก็น้องฮักแพงที่เล่นผีถ้วยแก้วกันนะคะพี่น้องค่ะที่เป็นหยังคือประทับใจตรงนี้มันคือตอนที่สมัยป้าแขกเป็นเด็กน้อยนักเรียนค่ะพี่น้องตอนป้าแขกเป็นเด็กน้อยนักเรียนก็เป็นเด็กน้อยประจำค่ะอยู่หอประจำค่ะแล้วก็รุ่นพี่ก็จะมาตั๋วว่าหอเฮาเนี่ยเอ่อมีคนตายค่ะมีคนตายแล้วก็มีพี่ค่ะพี่พี่ที่เป็นรุ่นพี่ที่ตายไปแล้วคือพี่ผีชุดแดงค่ะพี่น้อง <laughs> ค่ะโดยความที่ว่าหมู่กับมีคนขี้ดื้อเนี่ยจักหน่อยนะคะพี่น้องว่าอ่ามันมีอีหลีบ่ผีชุดแดงอ่าถ้ามีอีหลีพวกเฮาเล่นผีถ้วยแก้วก็เล่นได้เกือบทุกคืนเลยค่ะพี่น้องค่ะจักแม่นอีหยังเล่นได้ทุกคืนทุกคืนค่ะพี่น้องเล่นผีถ้วยแก้วอ่ะจักแม่นหรือบ่แม่นค่ะแต่ว่าก็สรุปกันว่าเหมือนแม่นนะคะพี่น้องค่ะแต่ว่าก็บ่ฮู้ว่าผู้ใดเอามือผลักแก้วไปบ่เนาะค่ะพี่น้องอันนี้ก็คือประสบการณ์มันเฮ็ดให้ระลึกถึงความหลังค่ะพี่น้องระลึกถึงความเก่าความหลังความที่เฮาม่วนที่เฮาเคยอยู่กับหมู่ค่ะพี่น้องค่ะได้พากันเล่นผีถ้วยแก้วกันตามประสาเด็กน้อยสมัยก่อนเนาะค่ะบ่มีโทรศัพท์ที่ได้นั่งเคลียร์เคลียร์คือสมัยนี้ค่ะพี่น้องค่ะและอีกจุดหนึ่งที่ประทับใจก็คือพระเอกค่ะพ่อจะไปบวชเนาะค่ะพระเอกก้มกราบขอขมาพ่อค่ะพี่น้อง ยอมรับว่าน้ำตาไหลนำเลยค่ะพี่น้องน้ำตาคลอไปนำพระเอกเลยค่ะพี่น้องค่ะนึกถึงว่าคนเฮาเนาะค่ะเกิดมาแต่ละคนนี่ค่ะบ่ฮู้ว่าเจ้าของเฮ็ดอีหยังกับพ่อกับแม่แน่เนาะค่ะพี่น้องอาจจะเฮ็ดให้เพิ่นพอใจเฮ็ดอาจจะเฮ็ดให้เพิ่นเสียใจจังซี่ค่ะบ่น้อยก็หลายค่ะพี่น้องค่ะก็มีหลายๆคนเนาะค่ะที่เคยขอขมาพ่อแม่ค่ะพี่น้องค่ะบ่แม่นขอขมาเพิ่นก่อนบวชแค่นั้นเนาะค่ะลูกๆหลายๆคนที่หลายๆคนเคยเข้าวัดนะคะก็จะมีพระเนาะค่ะพระเพิ่นก็สอนว่านี่ล่ะค่ะบางเทื่อเฮาก็อาจจะเฮ็ดบ่ดีนำพ่อนำแม่ซึ่งบางเทื่อเฮาก็อาจจะบ่ฮู้โตจังซี่นะคะถึงมื้อก็คือหมายความว่าเออวันขึ้นปีใหม่วันสงกรานต์จังซี่นะคะได้โอกาสได้เวลาจังซี่ก็คือล้างเท้าให้เพิ่นขอขมาเพิ่นเห็นพระเอกขอขมาพ่อก่อนพ่อไปบวชน้ำตาไหลไปนำเลยค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็อีกอันนึงค่ะพี่น้องที่เห็นยามใดก็ประทับใจยามนั้นนะคะพี่น้องอันนี้บ่แม่นเฉพาะในหนังเนาะค่ะตั้งแต่อยู่ในหน้าเวทีค่ะพี่น้องเวลาพ่อโจอยู่กับอีหลานเนาะค่ะเวลาพ่อกับลูกอยู่นำกันค่ะเวลาเดินลงมาพ่อก็จะจับมือลูกย่างลงมาจังซี่นะคะพี่น้องค่ะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ผู้ใดเห็นภาพภาพนี้ค่ะประทับใจค่ะหลายๆคนก็น้ำตาไหลไปนำถ้าพ่อบ่ติดงานพ่ออยู่ทั้งเวทีกับลูกสาวพ่อก็จะจับมือลูกสาวมาจังซี่ตลอดค่ะแล้วเราไปเห็นภาพภาพนี้ในหนังนะคะพี่น้องค่ะกันนี่ก็คือภาพประทับใจค่ะส่วนความประทับใจในตัวนักแสดงเนาะค่ะพี่น้องนักแสดงแต่ละคนแสดงเก่งอีหลีค่ะพี่น้องแต่แสดงได้เก่งบ่คือหมอลำไปแสดงหนังเลยค่ะพี่น้องเหมือนนักแสดงมืออาชีพเลยค่ะแต่ละคนแสดงได้เก่งๆทั้งนั้นเลยอย่างนางเอกออมแอมเนาะค่ะพี่น้องสุดยอดมากเลยค่ะแจ้งเกิดอีหลีค่ะเหมือนที่บอสโจเพิ่นว่าเนาะค่ะแล้วก็เหมือนที่ผู้กำกับหนังเรื่องนี้เพิ่นว่าค่ะเพิ่นว่าที่เพิ่นเคยเว้าไว้ในมือที่มาบ่ายคายอ้อที่ใหญ่ที่สุดอยู่ขอนแก่นนะคะเพิ่นบอกว่าดาราแต่ละคนนี่แสดงเก่งกำกับง่ายค่ะพี่น้องค่ะแต่ละคนนี่แสดงเก่งอีหลีค่ะบ่มีว่าขัดหูขัดตาเลยเนาะค่ะพี่น้องถ้าผู้ใดได้ไปเบิ่งมาแล้วแสดงเหมือนนักแสดงมืออาชีพบ่แม่นหมอลำไปแสดงหนังเรื่องแรกเลยค่ะแต่ละคนนี่สุดยอดมากค่ะพี่น้องความจริงเนาะค่ะหนังเรื่องนี้ค่ะพี่น้องป้าแขกคิดว่าหนังเรื่องนี้จังได๋ก็ดีแน่นอนตั้งแต่ฮู้ว่าผู้กำกับคือผู้ใดแล้วผู้เขียนบทคือผู้ใดแล้วค่ะพี่น้องค่ะแค่ฮู้ว่าผู้กำกับคือผู้ใดผู้เขียนบทคือผู้ใดป้าแขกก็คิดเลยค่ะว่าหนังเรื่องนี้จะต้องดีแน่นอนค่ะพี่น้องพอไปเบิ่งก็ประทับใจอีหลีเนาะค่ะพี่น้องค่ะประทับใจค่ะค่ะนี่ล่ะค่ะเพิ่นว่าเนาะค่ะหนังเรื่องนี้ก็คือเอ่อคำสอนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะคะพี่น้องค่ะเพิ่นก็สอนให้ลูกให้หลานค่ะถ้าผู้ใดเชื่อเนาะก็ได้ดีค่ะพี่น้องเพราะว่าพ่อแม่เพิ่นก็ผ่านเรื่องที่บ่ดีมาก่อนหรือเพิ่นเห็นอีหยังก็ตามที่เฮ็ดแบบนี้มันสิบ่ดีนะคะพี่น้องเพิ่นก็เอามาเป็นคำสอนลูกหลานเนาะค่ะถ้าจะบอกตรงๆค่ะลางเทื่อมันก็สิบ่ย้านนะคะพี่น้องก็เลยมีเหมือนมีคำขู่บ้างเล็กน้อยเข้ามาในคำสอนนะคะพี่น้องว่าถ้าบ่เชื่อแล้วมันสิเป็นในสิ่งที่บ่ดีจังซี่นะคะพี่น้องค่ะหลายๆอย่างเนาะค่ะก็เลยเฮ็ดให้เด็กน้อยน่ะย้านค่ะถ้าเชื่อเพิ่นด้วยความที่ย้านแล้วก็เชื่อพ่อเชื่อแม่ทุกอย่างก็จะออกมาดีนี่คือข้อคิดค่ะพี่น้องข้อคิดที่ได้จากการไปเบิ่งหนังเรื่องนี้เนาะค่ะ ค่ะพี่น้องนี่คือเพิ่นว่านี่แหละเนาะค่ะว่าเอ่อบ่เห็นก็บ่แม่นว่าบ่มีเนาะค่ะบ่เชื่อก็อย่าขวมอย่ากายคายอ้อค่ะพี่น้องตามสโลแกนเพิ่นอีหลีเนาะค่ะค่ะส่วนในเพจดังค่ะพี่น้องเพจข่าวลูกทุ่งเนาะค่ะเพิ่นก็ได้เอาข่าวเกี่ยวกับหนังเรื่องคายอ้อเนาะค่ะแล้วก็ดาราที่แสดงหนังเรื่องคายอ้อนี่ค่ะไปเขียนข่าวในเพจของเพิ่นน่ะค่ะเพจข่าวลูกทุ่งค่ะพี่น้องเพิ่นก็เขียนแบบนี้เนาะค่ะหนังคายอ้อฟีเวอร์ของแท้ล่าสุดเข้าฉายสองวันโกยรายได้ไปแล้วกว่าสิบสองล้านแน่นอนเสาร์อาทิตย์นี้แฟนๆสายคอสายหมอคอหนังสายม่วนได้พาเหรดจูงลูกเล็กเด็กแดงแห่ไปดูสุดคึกคักขณะที่หนุ่มโจยมนินทร์พร้อมทีมนักแสดงเดินสายไปพบปะแฟนๆที่หน้าโรงหนังในจังหวัดขอนแก่นแฟนๆแห่ต้อนรับเซลฟี่สุดคึกคักก่อนเข้าโรงดูคายอ้อไม่เฉพาะแฟนๆคอหนังคอหมอลำที่แห่ดูคายอ้อเท่านั้นศิลปินหมอลำทั้งที่ได้แสดงในเรื่องและไม่ได้แสดงอาทิวัดศิวดลอ๋อมแอมเพชรบ้านแพงป๋อมแปมเพชรบ้านแพงฮักแพงเพชรบ้านแพงมานะเพชรบ้านแพงเด่นชัยวงสามารถพ่อการชัยวิไลศิลป์ก็แห่พาญาติญาติไปดูเยอะๆไปดูเยอะมากๆค่ะพี่น้องค่ะนี่คือเพิ่นเอามาเขียนข่าวเนาะค่ะก็แม่นแม่นค่ะพี่น้องเพราะว่าแต่ละคนเนาะค่ะทั้งดาราที่ได้แสดงในคายอ้อล่ะค่ะบ่แม่นดาราเนาะค่ะพี่น้องค่ะแม้กระทั่ง เอฟ ซี ทั่วๆไปเนี่ยล่ะค่ะพี่น้องก็ได้พาลูกพาหลานพาพ่อพาแม่เข้าไปเบิ่งเนาะค่ะนี่ล่ะค่ะมื้อนี้ที่ป้าแขกไปเบิ่งรอบที่ป้าแขกไปเบิ่งนี่มีที่ว่างเหลือแค่นิดเดียวค่ะพี่น้องที่สองมื้อที่ผ่านมาก็คือวันที่สิบเจ็ดกับวันที่สิบแปดที่หนังเริ่มฉายเนาะค่ะสิบเจ็ด สิบแปดที่ผ่านมากับได้ไปกว่าสิบสองล้านแล้วค่ะพี่น้องค่ะเสาร์อาทิตย์นี้คนเต็มเกือบทุกรอบค่ะคาดว่าแทบทุกโรงก็คือสิเป็นคือๆกันเนี่ยแหละค่ะพี่น้องค่ะเสาร์อาทิตย์นี้คาดว่าได้ทุนคืนแน่นอนค่ะทุนสร้างค่ะมื้อต่อไปก็คือกำไรค่ะพี่น้องเพื่อที่จะได้สร้างคายอ้อภาคสองค่ะพี่น้องแล้วพวกเฮากระถาเบิ่งภาคสองเนาะค่ะประทับใจค่ะพี่น้องประทับใจตลอดเลยตั้งแต่ต้นจนจบอยากเบิ่งอีกค่ะพี่น้องเพราะว่าแถวไปเบิ่งรอบแรกนี่คือนั่งลุ้นค่ะพี่น้องเหมือนนั่งลุ้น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 ตลอดเลยค่ะพี่น้องลุ้นแบบลุ้นระทึกว่าต่อไปสิเป็นหยังเหมือนบ่ค่อยได้ผ่อนคลายค่ะอยากไปเบิ่งอีกจักรอบนึงค่ะอีกรอบนึงนี่คือสิเบิ่งแบบผ่อนคลายเบิ่งแบบสบายๆค่ะพี่น้องค่ะบ่แปลกใจเลยที่หลายๆคนออกมารอบแรกล่ะค่ะอยากเบิ่งอีกรอบสองค่ะพี่น้องคือกันเลยค่ะป้าแขกก็มีความรู้สึกแบบนั้นเลยค่ะพี่น้องค่ะสำหรับผู้ใดบ่ได้เบิ่งก็ฝากไว้เนาะค่ะพี่น้องเข้าไปเบิ่งค่ะแล้วก็อย่าเพิ่งเชื่อว่าผู้ใดเว้าแบบใดมันสิเป็นแบบใดเพราะว่าประสบการณ์ของแต่ละคนผ่านมาบ่คือกันเพราะฉะนั้นความประทับใจในเรื่องหนังเรื่องนี้ก็บ่คือกันแน่นอนค่ะพี่น้องค่ะก็ฝากไว้เนาะค่ะสำหรับหนังคายอ้อที่เป็นหนังของคนภาคอีสานของเฮาค่ะพี่น้องเป็นศิลปวัฒนธรรมเป็นความเชื่อของทางภาคอีสานค่ะค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ